ตอนนี้ครับผมได้เจอศัตรูเก่า มาดิมาดิ
สู้เขาสู้สู้
มาดู
ค่ะ
เออ เรียบร้อย ได้ดวงตามาครับ
แต่เหล็กตามมาเมื่อไหร่ยุงหาไปแวบไกลไปกับตาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
มีเหล็กตามก็ดีนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับไอ้แว่นอีกแล้ว
ยุงจะได้ตายไปหมดเลย
แว่น สวัสดีครับ วันนี้ผม เจอมาทำเกณฑ์ บีบ เอาชีวิตรอด EP เจอกัน EP ที่เท่าไหร่เนี่ย คนอื่นขอหาก่อน วันนี้ก็มาอยู่กับไอ้ตาแว่น
ที่4 แล้วนะคะ
แล้วต้นไม้ที่เราปลูกไป part ที่แล้วมันก็แบบ โห ผมก็ได้ทำการขยายเล้าไก่เพิ่ม
วีที่ 5มั้ง ใช่
เพราะมันมีเกิดการไก่แหกเล้าอยู่ มันเกิดประสบการณ์ไก่แหกเล้าอยู่
ใช่
ไก่แหกเล้า
ไก่แหกแล้ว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 
ซึ่งตอนนี้นะ
ไก่ย่างสู่เขาไก่ย่างสู่เขา
ผมได้รับดวงตามา อันหนึ่ง
มันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบ
เฮ้ยเงียบๆดิ
ยา
นี่เลย ผมได้ สิ่งหนึ่งมา มันเป็นสิ่งที่น่ารักมุ้งมิ้งมาก มันก็คือตังโงนั่นเอง
จาก โอ้โห มาพอดี
ตังโงน้อย ฮะ นี่ไง
เอาสัญญาเลยว่าเราจะพาไปฟัง
เฮ้ยหาย หาย ไอ้นั้นเพื่อน ไอ้นั้น โอ้
กลับไปแล้วนะคะกับกองมีสบายดีบีดีบีสบีดี
เพื่อน โอ้โห ออกมาได้ไงเนี่ย จ้า อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน ไม่งั้นจับขังนะ ดีหน่อย เด็กดี อย่าออก ถอยเลย
นี่นะคะเราก็เป็นกรงที่แบบ
ถอยเลย ถอยเลย นอน
ฮัลโหลพยายามออกไปไม่ได้
นอน
ฮัลโหลจึงเกิดวิธีการวาร์ปขึ้นมา
นี่นะครับผม โอ้โห นี่แหละพลังปลา
วาร์ปไปไหน เขาจะจับมันไม่ได้
ของโอ้
เพิ่มอัตลักษณ์ก็ไม่ได้
โห โอ้ ไม่ขาดแคลนแล้ว เราได้ไปล่าอาหารมา ซึ่งตอนนี้ฟักทองก็ได้โต รอตั้งนานนึกว่าจะไม่โต โตสักที เดี๋ยวนะ
เรามาดูกันนะครับ
ตอนนี้ยาไผ่ของเรานี่ก็ยาวเฟี้ยว อ้อยเรานี่คือยาวเฟี้ยวนู่นเลย
ยาวแบบยาวจะไม่รู้จะยาวยังไงเหรอ
ยาวแบบ จากขาดแคลนกันเป็นแบบเฟือ แบบมากเกินไปอ่ะ
นะคะเราดูของมิสซีแล้วแล้วก็
แล้วใครปลูกต้นไม้ในเล้าไก่น่ะ
เฮ้ยถ้ามีโอกาสกิวเสื้อนี้ใช่ไหม เสื้อกิว
ไข่เงินไข่ทองอ้าว quest อีกแล้วเหรอ โอ้โหไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบอ่ะมันจะโดนไม่เสียบ
กำลังย่างอยู่เลย ไก่ย่างเหรอย่างอยู่เลยเพื่อน กำลังย่างอยู่เลย
เย้
ย่างเสร็จแล้วด้วย
เย้ผิด
ยังไม่สำเร็จ quest ต้องไปเอา quest มากกว่านี้
ยังอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อ
ตอนนี้มาดูปุ๋ยสารนี้เราจะเอาไปทำอะไรดีนะ จะเอาไปปลูกข้าวตรงนี้หรือว่าจะเอาไปอื่นดี เก็บไว้ก่อนละกัน ตอนมันก็มีประโยชน์แหละ ยังไงมันก็
โกโจคณะ
มีประโยชน์แหละ
การบุก
ก็ว่าทำไมไก่เดี๋ยวนี้มันเยอะจัง มันหนีออกจากเล้ามันเองขนาดขยายเล้าแล้วเนี่ยโอ้โห เล้าอย่างกว้างเลย เสียไม้ไปตั้งเท่าไหร่เนี่ยโอ้ ไป
วน52
โอเค
นี่มันผ้าอดบิดไม่ใช่ ฉัน40
นี่อะไร เผาก่อน โอ้โหโอ้ ไก่น้อย วัวนางบัว โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ เวเยอะจุง อย่างเราก็มีเลเวลอยู่กินอะ อย่างเราก็ได้เลเวลอะทำเพื่อเลเวล จะได้อยู่รอด โอเค เรามี5ชีวิตแล้วครับตอนนี้ ฮัลโหลไก่เนยอยู่ดีกินดีไหมวัวน้อยนี่คือ ไม่มีเพื่อนเลยอะ
คำเลย มาเตือนภัยค่ะ
เฮ้ย เจอกับคนเฮ้ยไม่ใช่ เจอกับหมูเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยพืชชนิดใหม่แตงโม ทุกคนครับเราได้แตงโมครับเฮ้ยดีใจมากเลย แต่พืชพันธุ์ใหม่ คัสเดนมาถึงตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนตรงนี้เหมือนจะเป็น ห้องลับเหรอ เฮ้ยเขาเจอห้องลับ อู้ห้องลับเดี๋ยวแค่อุดตรงนี้อุดตรงนี้อุดตรงนี้ รับ ใต้น้ำ ห้องรับปฏิบัติการ โอเคมานี่ ไปละ เดี๋ยวเรากลับไป อันนี้ดีกว่านะ ไปปลูกแตงโมพวกสวน โอเคแล้วก็ขยายพันธุ์ฟักทองไปแล้วก็ขยายพันธุ์แตงโมด้วย หาที่ปลูกให้มันก่อนให้ปลูกให้ปลูกหาที่ปลูกหาที่ปลูก ขอเราไปปลูกแป๊บหนึ่งขอทำฟาร์มแป๊บหนึ่ง เอาแล้วผมก็ได้ทำการปลูก พวก ฟักทองกับแตงโมอุ้ยเจอเหล็กว้าวเหล็กแจม แจมเลย เหล็กโอเคอุดเหล็ก เจอนี่อุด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  เจอเหล็ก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  ขุดเลย โอเค นี่ไปเฮ้ย นะลงข้างล่าง อุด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  อย่างเงี้ยไม่ใช่นี้ ใส่ไว้ตรงนี้โอเคมืดมืดโอ้ย ติด โอ้โห ขุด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  ขุดนะฮะจังหวะนี้ขุดดีรอเลย นี่มีอะไรไหม ขุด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 ลงลงลง ขุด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 โอ้ อันนี้ ได้อยู่ จะห้องตัวนี้ ไปก็ไปทางนี้ฮะ ตึ๊บ1 2 3 4 1 2 3 4 1โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ตูน
โอเค โอเคเอาอันนี้ก่อน อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน โอเคอันนี้ก็ อึ๊บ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  อึ๊บ โอ้ เอามาก่อนโอเค ตัวนี้ครับ ไหนไหนไหน นี่ ขุดตรงนี้ ตรงนี้ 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 ใช่เปล่าเพื่อนใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ ตรงนี้ เออพัง โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ พังง่ายจังเลยพวกเนี้ย โอ้ยพวกอื่นก็ไม่ได้มาพวกไม้เราก็ทิ้งไปแล้วด้วย เออยังไม่ได้ทิ้งนี่หว่าในกล่อง โอ้ เอาอีกอะ โอ้ย โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเองแป๊บนึง เดี๋ยวมา มาแล้วครับพวกใหม่สิโรอะไร อ๋อ คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จำได้จำได้อยู่ จะไม่ผิดก็ไม่จะตรงนี้โอเคไหม โอเคตรงนี้มีอะไรไหม เหมืองนี้ไหม ข้างนี้เหมือนจะมีเหมืองนะเอ้ยแต่ก็มีเหมืองที่เราลงไปแล้วด้วย อ๋อแจ่มเลย แต่ว่าเราไม่ได้มาเพื่อขุดเหมือง เรามาเพื่อสร้างห้องส่วนตัว โอ้ห้องใหญ่อย่างนี้เนี่ย ห้องใหญ่ๆ ห้องส่วนตัวเลย อยู่ข้างบนมันเบียด จะทำห้องส่วนตัวของเรานะ นี่เดี๋ยว part หน้าก็จะ ลงคุกใต้ดินละมั้ง ใต้ดินลงคุกใต้ดินลงคุกใต้ดิน เย่เย่ลงคุกใต้ดิน จะลงแล้วคุกใต้ดินอ่ะ ดินอย่างเยอะเลยโอ้โหจะพังแล้ว โอ้ไม่ทนทานเลย โอ้ยอะไรเนี่ยโห quest มาเต็มเลยอ่ะ เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ โอ้ my god โอ้ ขุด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  เราจะทำห้องส่วนตัวของเราอุ้ยคนเกิด ใครเกิดไอ้ ไอ้ ไม่รู้ซันต้าเกิดหรือเปล่า ซันต้าจะเกิดนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ไม่ใครอ่ะมาทำอะไรหน้าบ้านฉัน นี่ โอ้ย อย่าออกลูกลูกใจเย็นลูก เนี่ย โห คนอื่นเก็บของด้วยโอ้ยอย่างเต็มเลยของอะ อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ไอ้อย่างนี้ กินก่อนกินก่อน โอ้ย มาแล้ว กิน หิว โอ้ยเด็ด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  ขุดต่อ ขุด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 ห้องส่วนตัวของเรา เป็นห้องที่เราจะเอาไว้พักผ่อน หลังจากหาคุกใต้ดินเสร็จใน part หน้า นี่ตาแว่นจะไปฆ่า monster ซึ่งวันนี้ตาแว่นก็ได้ทำการเตรียมตัวพร้อมแล้ว จะไปฆ่า monster แต่ก่อนอื่นเขาเตรียมเสบียงก่อน นายบอกพร้อมแล้วไงโอเคพร้อมแล้วพร้อมพร้อม โอเค กด โอเคเตรียมเสบียงเรียบร้อยเสบียงเพิ่มอะไรเพิ่ม ตาแว่นพร้อมแล้ว ตาแว่นพร้อมบุเดี๋ยว อย่าเพิ่งมา
ดีนะแถวนี้ใกล้กับทะเล
ตาแว่นยังไม่พร้อม ตาแว่นพร้อมแล้ว ตาแว่นโคนี่ก่อนเฮ้ยดังโง่โอ้ยตาแว่นนี่ โอ้ my god ดังโง่น้อยระวังนะ ตาแว่นมาช่วยดังโง่น้อยเร็ว โอเคเจ้า creeper มาสิเนี่ยศัตรูเก่านี่เนี่ย นี่เนี่ย ไง เดี๋ยว ต้องเจอนี่ของตาแว่นต้องเจอดาบ ของตาแว่น
ดาบเพชรของตาแว่น
ไม่ใช่
มันก็จริงอ่ะ
ไม่ใช่ตาแว่นใช้ดาบเหล็กอยู่ โอ้ยนี่มันเลเวลนี่หว่าเลเวลใครเนี่ย
นั่นมันถามไม่ใช่เหรอนั่นอ่ะ
โอ้ย น้องไก่นี่เนี่ย นี่น้องไก่หลีกไปโอ้ยอันตราย
เดี๋ยว
ออโตโรอันตราย นี่เนี่ย
ข้าจะมาตาย
มาดิ มานี่ เจอพลังตาแว่น เอาไปกิน เนี่ยพลังตาแว่นนี่เนี่ย อะไรดังงอดังงอ ตามมานี่น้องตามมานี่น้องตามมานี่ตามมานี่ ไปยืนนี่บุญไปยืนไหนบุญไม่ นอนนอน ถามจริงเอากรงขังได้ไหมเนี่ย นอนนอนอย่าดื้อนอนนอนนอนโอ้โหนอนนอน นอนบ้าคลั่งมากนอนตอนนี้นอนบ้าคลั่ง เอาฮะ นอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขังนอนก่อนนะ นอนไม่ยืม นอนบอกนอนไม่ยอมนอนประมาณนั้น ใช่ไหมนอน พี่อ่านใจนอนได้ พี่ขอขังก่อน ขังปี๊บหนึ่ง อีกนิดนึง ขังได้แล้ว กว่าจะขังนอนได้โอ้นอนดื้อมาก เดี๋ยวนี่นะนอน เดี๋ยวหาบล็อกมาก่อน
ว่า
บล็อกก่อน เผื่อมันจะกระโดดออกมาได้มันกระโดดสูงด้วยนี่ บล็อกนี้กัน ขอยืมหน่อย
เอ้ยตัวจะพังแล้ว เฮ้ยตัวจะพังแล้วพังก็ครับ
ง่ายๆ ดีโอเคมานี่
ไอ้ตัว
เดี๋ยวต้องขังนอนก่อน ขังนอนนอนขังนอน นอนดื้อต้องถึงขั้นขังเลย เพราะนอนดื้อมาก ปิดเลย
พี่โตที100 อัน
ปิดเลย ปิดเลยปิดเลยปิดอุดเลย อุดไม่เหลือ เราแว่นเกล็ดนอน เพราะนอนดื้อ นอนดื้อ นอนดื้อนอนดื้อดื้อมากเลย อุ้ยเอ้ยดอกสายพันธุ์ใหม่ดอกอะไรไม่รู้ซื้อมาก่อน ตรงเห็นเชงกับดาบโอเคช่างเถอะ ไม่อยากเสียเวลแล้วขอขยายพันธุ์ก่อน ดอกอะไรไม่รู้แต่ขอขยายพันธุ์ก่อน ดอกสายพันธุ์ใหม่เฮ้ย
ไอ้ตูนพี่ทำตาม quest ของพี่อยู่โอ้ยหนึ่ง อะไรอ่ะ ไอ้ตูน100 อัน อีโต้หิน100 อัน
โอเคครับก่อนครับอึ๊บ เอฟเอฟ เอฟเอฟ นี่ไง เรียบร้อย
นี่ไว้คนเด็ก
เนาะ ชิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก็บผลผลิตเก็บผลผลิต ตื้อดื้อดื้อดื้อแล้วเอาดาบเพชรออกมาทำไมเนี่ย นี่คือดาบในตำนานตาเว่น ดาบเพชรตาเว่นไง ชื่อเรียบง่ายมาก ดาบเพชรตาเว่น นี่ รวบรวม
ดอกเพชรตะวัน
ใช่มันคือดาบเพชรของตาเว่น นี่ครับ2 อันเอง
โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะ
เมื่อก่อนนี่3 อันนะจริง เมื่อก่อนนี่ต้องใช้3 อันครับง่ายขึ้น ไก่เมื่อก่อนต้องใช้12 อัน เดี๋ยวนี้ใช้6 อัน ดีมากดีมาก
100 อัน
โอเค ตะเวนตัดไม้ก่อน ตะเวนขาดแคลนไม้เลย ตะเวนของตัดไม้ปี๊บ
กลับบ้านดีกว่า
ตะเวนตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ตะเวนตัดไม้ ตะเวนตัดไม้ตะเวนตัดไม้โอเค
ฉันเกิดในน้ำ
กำลังหาอยู่หาสัตว์ที่จะฆ่า ในวันนี้ ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย
ตะเวนโหดร้ายเทรุณจริงๆ
ตะเวนแค่หิว
อ๋อเหรอ
ตะเวนเจอสิ่งนั้นแล้ว
จริงนะจริงนะ
หมู หมู
ได้รับผลงานค่ะ
หมู อ้าวขนมปังน้อยรับเลย โอเค ตะเวนผลงาน ตะเวนได้รับผลงาน ตะเวนก็เจอหมูอีก ตะเวนฆ่าหมูอีก อ้าวเฮ้ยแล้วหมูหายอู้ ตะเวนเสียดาย
ดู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 
เฮ้ยน้ำมันบรอนคือโอ้โห มันแรง รวมพล สัตว์อุ้ยแรงรวมพลสัตว์ รวมพลสัตว์เลยว้าวนี่มัน จริงๆได้ขนแกะด้วย
เอ้ยขนแกะ
อุ้ยได้รับผลงานเพียบเลย กดอื่นนะค่ะเดี๋ยวเราจะล่อลวงไอ้หัวเหลี่ยมไอ้มาก่อน ไอ้พวกนี้มาเร็ว
ทีนี้หายสับสนไป
เราขาดแคลน
ทีนี้หายสับสนไปค่ะ
เราขาดแคลนวัว อ๋อแกะมาด้วยก็ดี มาด้วยก็ดีนะแกะ มานี่ อย่ายื้อมานี่ มานี่ตามมา คุยอะไรอีกเนี่ย
โอ้ยขาดแคลนแกะอย่างหนักหน่วง
ตามมา ตามมา สัตว์น้อยทั้งหลาย ที่กินเมล็ดข้าวเป็นอาหารไม่ใช่ละ ที่ล่อลวงโดยเมล็ดข้าวมานี่ มีแกะก็ดีเฮ้ยอะไรอะ
โอ้
อะไรอะ ตามมาเพื่อนตามมาตามมา
จะชิ
อย่าเพิ่งมาโกรธกันตามมา กินอาหารก่อน
ตัดในสิ่งที่ขวด
ไปไหน ดื้อกันหมดเลยวันนี้ มา แกะตัวเดียวที่ตามมาแกะนี้ ไม่ดื้ออู้นี่ไงมา เด็กดี เด็กดี
ใช่
มาเลยเพื่อนลงมา มานี่เด็กดี เด็กดีนะเด็กดี เป็นเด็กดี อ๋อดีดี ตามมาเลยเด็กดีทั้งหลาย ที่กำลังจะโดนฉันฆ่าเฮ้ยไม่ใช่ ที่กำลังจะโดนฉันเลี้ยงไว้ อย่างดี ตามมา ตามมา บ้านฉันอยู่นี่ ยินดีต้อนรับสู่คอกเรา ยินดีต้อนรับสู่ เรา บ้านใหม่ของแก ตามมา อย่าเดินเร็วต้องเดินช้า หมดย่องเดิน หมดนี่วิ่งอันนี้ย่อง ไม่ดิอันนี้เดินดิ เดินไปเดินไป อ้าวเฮ้ยแกหาย นอนแก นอนแกอยู่นี่นอน นอนตก ก็ได้ เอาแค่นอนวัวก็ได้ นอนแกะเราไม่จำเป็น นอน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  ตามมา ตามมานี่ตามมานี่ ต้องเคลียร์เราให้นอนก่อน
เฮ้ย
นี่ไงนอน ทางนี้นอนทางนี้ทางนี้นอน นี่นอนทางนี้เลยเอานอน นี่นอนนี่นอนนอนทางนี้นอนนอนเห็นไหม ทางนี้เลยนอนนี่เลย เข้ามาเลยเข้ามา เข้ามาเลยฮิฮิ ไอ้ยอย่านอนนอนนายเย็นอย่านอนเด็กดีหน่อยไป เฮ้ย เดี๋ยวตบปากแตกเลย อยู่ไหนนะ ต่อไป quest ก็คือย่างเนื้อแกะใช่ไหมน้อง หรือเปล่าไม่ใช่ทำผมนี่หวี อยากได้วัวเหรอ ได้แป๊บนึง ขอหาที่ผสมพันธุ์คืน อย่าเพิ่งฆ่ามัน
ไฮไฮ
อย่าเพิ่งฆ่ามัน
ไฮ ไฮ
อย่าเพิ่งฆ่ามันเราจะไม่ฆ่าสัตว์ต่อชีวิต เราจะเอาปุ๋ยก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตูน โอ๊ยพี่เจ็บ
ยิบ เอ๊บ แอบ ตัวนี้เราก็จะทำการ
ไอ้ตูนปะ ไปทำงานปะ ไปทำงานปะ
ผสมพันธุ์
ไปทำงานปะ
นี่ผสมพันธุ์เลย
เออ
เราขอข้าวให้ไก่ก่อน ไก่น้อยขอข้าวน้อย ขอข้าวน้อยน้องไก่ นอนขอข้าวน้อย ขอข้าวน้อย มีข้าวนึง สอนแล้ว ครบปึ๊บ ได้ข้าวนอนแล้วไปแล้วนอน ได้ข้าวนอนแล้วก็เข้าไป เลยนอน ครับเป็นนี่แล้วก็นี่ นี่เนี่ย อู้แล้วครับเป็นนี้ด้วยนะครับ มาตั้งแคมป์ตอนกลางคืนตอนที่จะไปฆ่า monster สงสัยคลิปหน้าไม่ได้ไปห้องใต้ดินแล้วมั้งน่าจะได้ไปนี้มากกว่านะ ได้ไปแบบ หาฆ่า monster นะคลิปนี้ก็เป็นการเตรียมตัว ที่แบบ ฆ่า monster โอเค เอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ว่าวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเฮ้ยเอาเติมไฟดิ เอ๊ะ สว่างขึ้นนี่ อุ่น บ๊ายบาย